จิตระดับไหน ระดับเท่าใดก็เชื่อมกรรมได้เท่านั้น อย่าได้โอ้อวด ทำไมฉันต้องเจอกับคนแย่ๆอย่างนี้ หรือ เจอฝ่ายมืดแทรก เจอของดำคุณไสยผีสางเจ้ากรรม ก็จิตเธอระดับเดียวกับเขา เขาจึงเชื่อมกรรมได้ก็เท่านั้นเอง พระแม่อุมา พ่อศิวะ จิตต่างดาวจะแปลงร่างกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับไหน หรือกลายร่างเป็นสิ่งใดๆก็ย่อมได้ ตามจิตระดับเธอที่เข้าถึงเธอ อยากได้เงินทองโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะแปลงร่างกลายเป็นมิติในระดับที่เธอชอบ เช่น มิติ สามดี พรโชคลาภหาอยู่หากินเก่ง มิติ สี่ดี ฝ่ายมืดแสงบุญบาปบารมี มิติ สี่ดี จิตหนึ่งสติวางว่างอรหันต์รักไร้เงื่อนไข มิติ หกดี ปัญญาเมตตากล้าหาญจิตอาสาโพธิสัตว์ผู้เสียสละ ใครจดจ่อจิตระดับใดก็เชื่อมและเสกให้เป็น ให้เจอกับสิ่งนั้นๆ แลบทีเรียน สี่ดี นาคาฝ่ายมืดแสงจิตต่างดาวมิติสี่จะแปลงร่างกายมาครอบงำเธอได้ ก็เธอจดจ่อและเสกจิตระดับเดียวกันให้เขาเข้ามาเอง เหมือนเราไปกลัวสุนัข สุนัขก็แห่มากัด แค่เรายกระดับจิตให้ต่างจากสุนัข สุนัขก็ไม่ถูกกระตุ้น ว่าเรากลัวเขา เขาก็จะ เกรงเรา เกรงเราก็ไม่มาเจอเราอีกเลย เพราะแสงไม่อาจกลัวความมืดใดๆได้ มีแต่ความมืดเท่านั้นที่จะเจอจะต้องกลัวเกรงแสงอันแสบตา สรุปมันไม่เกี่ยวกับใครๆ อะไรหรือสิ่งภายนอกใดๆ จะมาทำร้ายเราได้เลย จิตเราจดจ่อความกลัวซึ่งเป็นคลื่น ต่ำสุดพื้นที่ต่ำนี้โคลน สิ่งสกปรกก็ไหลมารวมกันเจอกัน แค่ฝึกเผชิญหน้า คลายความกลัว ยกขึ้นจิตกลัวเป็นรักไร้เงื่อนไข มหาเมตตาก็เหมือนถมที่รุ่มให้สูงขึ้น สุนัขดุผีสางและ ฝ่ายมืด กรรมใดๆ กรรมไหนๆ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม คลื่นก็จะไม่มาตรงกัน เจอกัน หรือแทรกอะไรเราได้อีกเลย ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ สวัสดีครับ